นะคะก็เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาการก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเลสาบหรือที่เรียกกันว่าอควาเรียมหอยสังหลังจากถูกทิ้งร้างมานานกว่า 10 ปีค่ะล่าสุดเรื่องนี้ก็ถูกหยิบยกนำมาพูดถึงกันอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากที่อยู่ในนโยบายหาเสียงของท่านนายกอบจ.สงขลาล่าสุดวันนี้ทางจังหวัดนะคะได้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นก็คืออบจ.สงขลาเพื่อเดินหน้าเรื่องนี้ค่ะ นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะวันนี้มีการประชุมหารือและก็ขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาการก่อสร้างอควาเรียมหอยสังค่ะโดยมีทางด้านนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกอบจ.สงขลานายอำนวยพินสุวรรณรองนายกอบจ.สงขลาและก็นายกิติศักดิ์กัวพานิชผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์สงขลาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยการประชุมในครั้งนี้นะคะบอกว่าเป็นการประชุมเพื่อหารือและก็หาแนวทางขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาการก่อสร้างอควาเรียมหอยสังต่อซึ่งในการดำเนินงานแก้ไขปัญหาดังกล่าวบอกว่าต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและอบจ.สงขลาจึงได้มีการหารือถึงข้อสรุปและก็การดำเนินงานในส่วนของโครงการต่อ โดยทางด้านนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกอบจ.สงขลาได้เปิดเผยถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาโครงการก่อสร้างอควาเรียมหอยสังนะคะว่าจะต้องดำเนินการให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่ซึ่งอบจ.บอกว่าได้มีการวางแผนความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นแหล่งเรียนรู้และก็ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์แบบครบวงจรโดยมีแนวทางการปรับปรุงก็คือการจัดตั้งสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปรวมถึงศูนย์ประชุมสัมมนาริมทะเลสาบพร้อมทั้งพัฒนาและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบให้เป็นสวนสาธารณะขนาดกลางเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้พี่น้องประชาชนคนสงขลาโดยในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบนะคะให้อบจ.สงขลาเข้าไปดำเนินโครงการดังกล่าวตามข้อเสนอเพื่อจะนำมาพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและก็นำไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปซึ่งอย่างไรก็ตามโครงการนี้จะไม่เพียงแค่การปรับปรุงอาคารร้างแต่จะเป็นการยกระดับพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่สร้างรายได้สร้างงานและก็เพิ่มโอกาสในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนซึ่งก็ต้องมาดูต่อไปนะคะว่าโครงการนี้เข้าไปอยู่ในความดูแลนะคะสานต่อของอบจ.สงขลาแล้วจะมีความคืบหน้าโครงการอย่างไรต่อไปเราจะมาติดตามเรื่องนี้เป็นระยะค่ะ